สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ที่กำลังติดตามช่องอยู่นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชม เอ่ออะโวคาโดนะครับ ที่เคยมาถ่ายครั้งครั้งก่อนแล้ว ก็คือตอนที่เสียบยอดครั้งแรกนะครับว่า ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ เดือนสองเดือนนี่แหละครับ มาดูพัฒนาการของ การที่เราเสียบยอดนี่ว่ามี การเจริญเติบโต ไปขนาดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ที่สวนเดิมนี่นะครับ สวนที่ผมมาถ่ายเนี่ยตอนแรกนั่นแหละครับ เนี่ยทุกคนดูนะครับ อันเนี้ย จะเป็นการเสียบ เสียบยอด เห็นไหม แต่ขั้นตอนนี้ ตอนถ้าใครจะดูก็ย้อนไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับ เห็นไหม แล้วอันนี้ก็คือ เริ่มจะ แตกยอดขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ ประมาณยังไม่ถึงเดือน เห็นไหมทุกคน ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ผมถามนะ พันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับอะโวคาโวคาโด พันธุ์ปีเตอร์สันลูกก็จะไม่ไม่ใช่ลูกยาวๆนะครับ ลูกจะเป็น เป็นอธิบายไม่ถูกครับ เป็นคล้ายๆมะเขือนะแต่ไม่ใช่มะเขือยาวนะฮะ ทุกคนคงคงรู้นะครับ นะครับ เห็นไหม แต่ แตกยอดแบบนี้จะเอาลงดินไม่ไม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ทุกคนสังเกตว่ายอดกำลัง มันยังอ่อนอยู่ครับ เวลาโดนแดดจัดๆหรือเราเอาไปลงดินอย่างเงี้ย ยอดพวกนี้จะสู้แดดไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้เกิด ใบ มันก็จะแห้งนะครับไหม้เกิด ใบไหม้แล้วก็จะเกิดการเหี่ยวแล้วก็ ตายได้นะครับ ต้องรอให้ใบแข็งแรงก่อนนะครับ ให้ใบมันแก่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกอันหนึ่งก็คือ ใบมันมันแก่แล้วนะครับ พร้อมที่จะลงดินได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ส่วนที่นี่ก็จะมีหลายอย่างนะครับ มีกล้วย มีมะม่วงพวกนี้นะครับ มี เอ่ออินทผลัมก็มี ตรงนู้นก็จะเป็น เมลอนนะครับ ที่ที่เขาปลูกแต่มันมันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เขาเก็บลูกไป หลายรอบแล้วนะครับ ข้างหน้านี้คือผมถามแล้วเขาจะย้ายไปปลูกที่อื่นนะครับ เนี่ย พวกนี้ก็คือ พร้อมที่จะลงดินได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็น อันที่ผมมาถ่ายให้ดูครั้งแรกนะครับเนี่ยประมาณเดือนเดือนสองเดือนนี่แหละครับใบก็จะอยู่ ประมาณนี้ นี่นะครับทุกคนเห็นไหม ใบก็ลักษณะใบก็จะเป็นอย่างนี้แล้วครับเริ่มแก่แล้วคือพร้อมที่จะลงดินได้เพราะว่า ถ้าเราไปปลูกมันมัน มันจะสู้แดดได้นะครับเพราะว่ามันน่าจะติดดีแล้ว เห็นไหมครับสังเกตดู จะแตกยอดหมดเลยนะครับเนี่ย แล้วใบก็เริ่มแก่แข็งแรงแล้ว ก็จะใช้วิธีที่ ใช้เมล็ดนะครับมามาเพาะเป็นต้น ขึ้นมาก่อน เป็นต้นหลักนะครับเพราะว่าเมล็ดนี่จะทำ จะมีรากแก้ว รากก็จะแข็งแรงกว่าที่เรา ใช้วิธีการ การตอน แล้วทีนี้ก็มาตัด ตัดต่อไอเสียบยอดได้นะครับเนี่ย แล้ววิธีเสียบยอดนี่ ถ้าถ้าใช้การเสียบยอดก็คือผลผลิตก็จะได้เร็วกว่าการที่เราจะรอจากต้นที่เป็นเมล็ดนะครับอายุในการที่มันจะให้ผลผลิตนี่มันจะสั้นกว่า นี่นะครับ เป็นพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ อันนี้เขาย้ายมาพร้อมที่จะเอาไปลงดินแล้ว ส่วนต้นต้นนี้ที่ผมถ่ายให้ดูครั้งครั้งแรกที่มันมีลูกคือเขาเก็บไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของ ต้นอโวคาโดนะครับ นี่ครับทุกคน ก็จะลักษณะต้นก็จะประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้เขาเก็บลูกไปหมดแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีลูกใหม่นะครับ ก่อนจะจากกันนะครับก่อนจะจบคลิปผมขอฝากอีกช่องหนึ่งของผมคือช่อง พี เอ็น บี ทู ที Channel นะครับเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ ถ้าใครที่ชอบเรื่องมอเตอร์ไซค์สองจังหวะพวกนี้ก็ กดเข้าไปติดตามกดเข้าไปดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามหา อะไรฮะเป็นที่เป็นสาระดีๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ไปก่อนละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย